5 ไร่กว่าทำไปแล้วเหลืออีกไร่กว่าๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปจัดการไปอย่างนั้นเป็นต่างกรรมต่างวาระต่างแปลงอะไรก็ว่าไปแต่จุดหนึ่ง เขาบอกว่าเขาได้ร้องเรียนเจ้าหน้าที่ไปแล้วเขาได้ชี้ให้เจ้าหน้าที่ไปแล้วว่ามันมีเท่านั้นเท่านี้ไร่แต่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบตรวจวัดไปแค่5 ไร่กว่าของคุณพลมาลัยเท่านั้นเอง โดยที่จุดหนึ่งน่าสนใจฟังให้ดีนะคะ ตั้มกับพอลลี่รู้ว่าเป็นที่ของใครเขาเอ่ยชื่อตั้มกับพอลลี่ออกมาแล้วรีบบอกว่าชาวบ้านทุกคนก็คงรู้ทุกคนรู้หมดนะคะเพราะที่ด้านข้างคุณยกตัวอย่างเอามาว่าสระด้านข้างเนี่ยมีการขุดแต่ขุดอย่างถูกกฎหมายคือ ขุดตามโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอาดินเนี่ยไปถมที่วัด แล้วเราก็รู้ว่าที่ด้านข้างมีการชี้แจงว่าเป็นที่ของนายนรินทร์นายนรินทร์คนที่โดนคดีเรื่องอนาจารแล้วตอนนี้ไปทำงานกับช่างตั้มเป็นเด็กเลี้ยงควายเป็นอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ตั้มกับพอลลี่เนี่ยสนับสนุน ให้ฟ้องสตช.เป็นคนสนับสนุนเรื่องการเงินอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะเวลาเดินทางซึ่งเรื่องราวฟ้องสตช.ก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนช่วงนี้ก็ เงียบๆไป แต่ตั้มกับพอลลี่เนี่ยเคยมาเล่าถึงที่ตรงนี้ว่าเป็นนรินทร์เนี่ยเป็นน้องชายของคุณพลมาลัยนะคะแต่ที่ตรงนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าไปเอาเรื่องคนที่จะโดนคือใครรู้ไหมคะ คืออดีตเมียของนรินทร์ที่เขาแยกทางกันแล้วแล้วเขายกที่ตรงนี้ให้เมียถ้าคุณอ้างว่าสวนหวายอนามัยไม่โดนเพราะอนามัยหย่าไปแล้วคนครอบครองคือสาวิตรีสาวิตรีโดนคนเดียวถ้าคุณจะไปเอาเรื่องตรงนั้นคนที่จะโดนก็คืออดีตเมียนรินทร์จะโดนเรื่อง แล้วฟังดีๆนะคะ จุดสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือว่าเขาจะไปเอาไอ้1 ไร่กว่าๆเพราะว่าเขาพูดว่าหักหลังเขา นายนรินทร์เนี่ย เขาได้คุยกับนายนรินทร์แล้วตอนที่เขาเข้าไปจับตรงนี้ใหม่ๆนายนรินทร์เนี่ยรับปากจะเป็นพยานให้เขาว่าพี่สาวขายที่ให้สาวิตรีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เสร็จแล้วไม่มาเป็นพยานให้เขาคือเบี้ยว ว่างั้นเถอะเขาก็เลยทวงบุญคุณในช่วงหนึ่งที่บอกว่า เขาอุตส่าห์ช่วยเหลืออุตส่าห์อบอุ้มอุตส่าห์คือเพราะว่านายนรินทร์ก็ผิดด้วยแต่เขากันไว้เป็นพยานแต่นายนรินทร์มาหักหลังเขานั่นคือในไอ้พวกที่ร้องเรียนเตรียมพยานกันเริ่มหักหลังกันเองแล้วถึงได้ออกมาเช็คบิลว่าเดี๋ยวกูจะเอามึงด้วยกูจะเล่นมึงด้วยเดี๋ยวกูจะเล่นมึงด้วยน้องนางโพนปวกเนี่ยนะ ตรงนี้ชัดเจนไหมคะว่ามีลักษณะการก่อตั้งการร่วมมืออะไรกันอย่างไรแล้วที่สำคัญก็คือว่าในตอนแรกเขาบอกว่าสาวิตรีขุดสระ ดินที่ถมบ้านสกลนครมาจากสระสาวิตรีแต่มาถึงตรงนี้บอกว่า สระอันนั้นเนี่ยขุดแล้วเอาดินมาถมปากบ่ออย่างที่ดิฉันพูดสาวิตรีบอกว่าหนูไม่ได้เอาดินไปไหนนะแม่ ดินส่วนใหญ่ก็จะถมอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงปากบ่อเอามาทำปากบ่อเอามาทำให้มันแน่น ตอนนี้ไอ้ขาหมูก็มาพูดอย่างเดียวกันทั้งที่ตอนแรกบอกว่านี่ไงมันเอาดินจากตรงนี้ไปถมบ้านมันที่สกลนคร ตอนนี้กลายเป็นว่าดินที่ไปถมที่สกลนครเป็นดินที่อยู่ในที่ด้านข้างของนายนรินทร์ที่นายนรินทร์ยกให้อดีตเมียไปแล้วหลังจากหย่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าไปเอาเรื่องเอาราวอะไรคนที่จะต้องเดือดร้อนคือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เลี้ยงลูกของนายนรินทร์อยู่ ตอนนี้มาบอกว่าดินที่เอาไปถม นั้นเป็นดินจากไร่กว่าๆอันนี้ไปถมบ้านที่สกลนคร แต่ที่ของนายนรินทร์มีร่องรอยการขุดสระบอกว่าเป็นของทางการมาขุดให้คล้ายๆกับที่ไอ้ไหลได้ไปสระหนึ่งที่ไปอวดๆอยู่นะคะตอนนี้ไม่เห็นอวดสระแล้วน่าจะให้ดูหน่อยเนาะ เขาบอกว่าได้มาจากเนี่ยถูกต้องมีการขออนุญาตอะไรเรียบร้อยแล้วดินจากสระนั้นก็เอาไปถมที่วัดเอาไปทำบุญเอาไปอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะคะ มีความเป็นไปได้ที่ว่ามาขุดตรงนี้แล้วในช่วงท้ายที่มันเป็นทางน้ำตรงนั้นอะที่สาวิตรีขุดสระเนี่ยมันเป็นทางน้ำธรรมชาติอยู่แล้วก็คือวักเข้ามาให้น้ำธรรมชาติที่มามันเข้ามาเก็บกักไว้ตรงนี้ เป็นการวักข้างทางน้ำนะคะ ที่ตรงนั้นตรงทางน้ำนั้นก็มีรอยตักเหมือนกัน เป็นไปได้ไหม ก็ขอให้เขาไปกวักทางน้ำให้มันไม่ท่วมไม่อะไรให้มันไหลดีขึ้น อันนี้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือคำพูดของไอ้ขาหมูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดินถมที่ของบ้านสาวิตรีไอ้ขาหมูว่าอย่างนั้นทีว่าอย่างนี้ทีตอนนี้โกรธกับนายนรินทร์เพราะนายนรินทร์เบี้ยวรับปากจะไปเป็นพยานให้ ไอ้ขาหมูน่าจะเป็นคนที่ ลงทุนให้ในการฟ้องสตช.ด้วยหรือเปล่าเพราะต้องมีค่าเดินทางค่าทนายอาจจะไม่แต่มีค่าวางศาลก็ไม่มีแต่มันจะต้องมีค่าเดินทางไปมาอาจจะช่วยอุดหนุนตรงนี้หรือเปล่าถึงได้โกรธว่านายนรินทร์เนี่ยเบี้ยวตัวเองนัดแนะกันแล้วจะมาเป็นพยานให้แล้วไม่มาเป็นพยานก็เลยตอนนี้ก็เลยประกาศว่าเดี๋ยวกูจะเอามึงแน่มึงหาว่ากูเนี่ย ไม่มีความหมายอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งที่จริงๆตัวเองก็บอกว่าเรื่องนี้ได้บอกเจ้าหน้าที่ไปแล้วแต่ทำไมเจ้าหน้าที่เขาไม่สนใจเพราะฉะนั้นอย่าเก่งแต่ปากนะอย่าหมาเห่าใบตองแห้งนะ มึงไปทำให้สำเร็จสังเกตไหมคะว่าไอ้ขาหมูถ้าทำอะไรคนเดียวไม่สำเร็จที่สวนหวายมันเริ่มคนเดียวไม่สำเร็จจ่ายไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่สำเร็จจนต้องมีบุมน้อยเข้ามาชี้นำตอนนี้บุมน้อยมีปัญหากับจันสีไอ้ไหลไม่กล้าเล่นจันสีตรงๆได้แต่แอบกัดโดยการตัดคลิปบุมน้อยมาส่วนตัวอ้างว่า ผมไม่ยุ่งด้วยจะไปทะเลาะกับใครเรื่องของเขาผมไม่ยุ่งด้วยแต่ก็แอบกัดเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถจะเล่นคอนเทนต์เรื่องจันสีได้เต็มๆก็ต้องหันมาเป็นคอนเทนต์อีดำอย่างเดียวแล้วเกิดว่ากูจะเล่นตรงนั้นแต่ก่อนก็โอ้โหเนี่ยบัญชีม้ากูเล่นไม่หยุดไม่พูดต่อละอันนี้อีกแล้วจะต้องเอา7ไร่ให้ได้ที่ตรงนั้นตรงนี้เอาคลิปเก่าๆออกมาวนนะคะแล้วก็เอาคอมเมนต์ของคนรักป่าออกมาบอกว่านี่เจ้าหน้าที่ออกมา เจ้าหน้าที่เหี้ยอะไรคะออกมาเมนว่าถ้าผมเป็นศาลมึงไม่ได้เป็นศาลไอ้ควายมึงเป็นแค่อวตารที่ใช้ชื่อว่าคนรักป่าเป็นเจ้าหน้าที่ตัวไหนแสดงตัวมา เดี๋ยวกูจะกุดหัวมึง157ให้ได้แสดงตัวมาว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตัวไหนมึงกล้าแสดงตัวหรือเปล่า ออกมาสิ นี่เอาอวตารมายกกันแต่ก่อนก็เอาอวตารอย่างไอ้ Mai Chalawan อุ้ยท่านต้องนั่งบัลลังก์อยู่ท่านเป็นอัยการแน่นอนตอนนี้เอาอีกแล้ว มีใคร ปลอมเป็นอวตารมาใช้ชื่อคนรักป่าหน่อยหนึ่งทุกคนเรียกท่านโอ้โหเป็นท่านระดับใหญ่ชาญชัยสะดุ้งเลยเนี่ย เดี๋ยวกูจะกุดหัวมึง157ให้ได้แสดงตัวมาว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตัวไหนมึงกล้าแสดงตัวหรือเปล่า ออกมาสิ นี่เอาอวตารมายกกันแต่ก่อนก็เอาอวตารอย่างไอ้ Mai Chalawan อุ้ยท่านต้องนั่งบัลลังก์อยู่ท่านเป็นอัยการแน่นอนตอนนี้เอาอีกแล้ว มีใคร ปลอมเป็นอวตารมาใช้ชื่อคนรักป่าหน่อยหนึ่งทุกคนเรียกท่านโอ้โหเป็นท่านระดับใหญ่ชาญชัยสะดุ้งเลยเนี่ยระวังนะชาญชัยเธอโดนเขา ใช้ชื่ออ้างชื่อมาเยอะแล้วนะเธอต้องระวังตัวด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ขาหมูอย่าเก่งแต่ปากไปทำให้เห็นจริงกูอยากเห็นเหมือนกัน แต่ก็ดีที่ออกมาโวยวายเพราะทำให้รู้ว่า แตกกันหลายทางหักหลังกันหลายทางเหมือนกัน ค่ะนี่เป็นภาพวาดชี้จุดนะคะนั่นก็คือว่าไม่ได้อยู่ต่อท้ายแต่อยู่ด้านข้างเพราะฉะนั้นเป็นที่ของนายนรินทร์ที่ทำงานกับช่างตั้มอย่างแน่นอนที่สุดนะคะคนที่มีขุดสระด้านข้างและช่างตั้มก็รับรองว่าคือรู้เรื่องนี้ดีเพราะว่ารู้เรื่องดีนายนรินทร์ก็คงไปเล่าหมดนั่นแหละค่ะ นายนรินทร์ก็คงไปเล่าหมดแล้วไปรับปากจะไปเป็นพยานให้แล้วก็เบี้ยวเขา ใช่หรือเปล่ารับเงินอะไรไปเท่าไหร่แต่ถ้ามีการฟ้องร้องที่ชิ้นนี้โดยเฉพาะตามภาพนี้นะคะที่ชิ้นนี้นายนรินทร์ยกสิทธิ์ทำกินให้เป็นของเมียแล้วคนที่จะโดนก็คือเมียนายนรินทร์ค่ะ